สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Women in World History นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพระราชินีองค์ที่ หก ซึ่งเป็นราชินีองค์สุดท้ายของกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด กันค่ะ เธอคนนี้ก็คือแคทเธอรีน พาร์นั่นเอง คนที่ติดตามซีรีส์เกี่ยวกับราชวงศ์ทิวดอร์ก็คงจะเคยเห็นเธอผ่านตามมาบ้างนะคะ อย่างซีรีส์ที่กำลังฉายอยู่ในช่อง Stars เรื่อง Becoming Elizabeth ก็มีแคทเธอรีน พาร์เป็นตัวละครที่สำคัญอยู่ด้วย แคทเธอรีน พาร์เนี่ยเป็นลูกสาวคนโตของเซอร์โทมัส พาร์กับมอดกรีน เธอเกิดในเดือนสิงหาคมของปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง แล้วก็มีพี่น้องที่เติบโตมาถึงวัยผู้ใหญ่อีกสองคน นั่นก็คือวิลเลียมกับแอน พ่อของแคทเธอรีน พาร์เนี่ยเป็นหลานยายของอลิส เนวิล ผู้เป็นน้องสาวของเอิร์ลแห่งวอริก เจ้าของฉายาผู้สร้างกษัตริย์ ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ The Kingmaker ขุนนางชื่อกระชอนจากยุคสงครามดอกกุหลาบ ถ้าใครเป็นแฟนนิยายของฟิลิปปาเกรกอรีก็จะคุ้นกับชื่อนี้นะคะ เพราะว่าเอิร์ลแห่งวอริกคนนี้เป็นตัวละครสำคัญในนิยายเรื่อง The White Queen แล้วก็เป็นพ่อของนางเอกเรื่อง The Kingmaker's Daughter ด้วย แต่ไม่ใช่แค่นั้น คุณทวดของเซอร์โทมัสพาร์เนี่ยยังเป็นลูกชายของเลดี้โจนโบเฟิร์ตซึ่งเป็นหลานของกษัตริย์ Edward VI ด้วย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวแคทเธอรีนเองอ่ะก็มีสายเลือดกษัตริย์ด้วยเหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือตอนเกิดมาแคทเธอรีนเนี่ยเป็นสาวไฮโซคนหนึ่งของสังคมอังกฤษเลยแหละ ด้วยความไฮโซเนี่ยเซอร์โทมัสพาร์ก็มีโอกาสได้รับใช้ใกล้ชิดกษัตริย์เฮนรี่มาโดยตลอด แล้วก็มีตำแหน่งการงานที่ดีอยู่ทางตอนเหนือของอังกฤษด้วย ส่วนแม่ของแคทเธอรีนก็เป็นนางกำนัลที่ใกล้ชิดกับพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน ขนาดตอนท้องก็ยังไม่ยอมลางานยังทำงานอยู่ในราชสำนักไปทั้งๆที่ท้องเนี่ยแหละ พอลูกเกิดมาพระนางแคทเธอรีนก็เลยรับเป็นแม่ทูนหัวให้ แล้วแคทเธอรีน พาร์ก็ถูกตั้งชื่อตามพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนนี่เอง แต่แล้วสถานะของแคทเธอรีนก็ตกต่ำลงเมื่อพ่อเสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก แม่ของแคทเธอรีนต้องรับบทหนักหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงลูกสามคนตามลำพัง การทำงานในราชสำนักของพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน แล้วก็ยังต้องต่อสู้ฟาดฟันเพื่อรักษามรดกของลูกๆไว้อีกด้วย สิ่งหนึ่งที่แม่ของแคทเธอรีนทำให้ลูกๆ และจะเป็นประโยชน์กับลูกทุกคนของเธอก็คือ การปลูกฝังการศึกษาที่ดี แม่ของแคทเธอรีนมีหน้าที่เป็นคนดูแลเรื่องการศึกษาของผู้หญิงในราชสำนักของพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน เธอก็เลยให้ลูกๆของเธอทุกคนน่ะมีโอกาสได้เรียนกับนักปรัชญาแล้วก็ครูคนสำคัญสำคัญในราชสำนักด้วย ในยุคที่แคทเธอรีนโตมาเนี่ยประเทศยุโรปส่วนใหญ่กำลังบูมเรื่องการศึกษาของผู้หญิง อย่างเราจะเห็นตัวอย่างจากเมียของกษัตริย์เฮนรี่ว่าอย่างน้อยที่สุดอะผู้หญิงที่เป็นลูกขุนน้ำขุนนางก็ต้องอ่านออกเขียนได้แหละ จะเก่งไม่เก่งก็ว่ากันไป แคทเธอรีน พาร์คือหนึ่งในคนที่สนใจเรียน แล้วก็เรียนได้ดีด้วย เธอสามารถพูดได้ถึงสี่ภาษาคืออังกฤษ ละติน ฝรั่งเศส กับอิตาเลียน แล้วพอมาเป็นราชินีแห่งอังกฤษก็เริ่มเรียนภาษาสเปนิชด้วย นอกจากนี้แคทเธอรีนยังเป็นผู้แตกฉานในปรัชญาศาสนา เธอเป็นคริสตศาสนิกชนที่เคร่งครัด แล้วก็มีความเห็นที่โน้มเอียงไปทางนิกายโปรเตสแตนต์ด้วยถึงแม้ว่าจะถูกเลี้ยงดูมาแบบแคทอลิกก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงยุคกลางเขายังนิยมเรียนกันอยู่ แต่แคทเธอรีนไม่ชอบแล้วก็ทำได้ไม่ดีเลย ก็คือเรื่องงานฝีมือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเย็บปักถักร้อย ถึงขนาดที่มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าแคทเธอรีนน่ะเคยบ่นกับแม่ว่ามือของข้าได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้าให้จับมงกุฎและคทา ไม่ใช่เข็มปั่นด้าย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเล่ามานะคะ ไม่มีอ้างอิง ไม่มีการจดบันทึกจริงจัง ก็ไม่รู้ว่าแคทเธอรีนพูดจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เรื่องที่แบบมีคนแต่งขึ้นมา พออายุได้ สิบเจ็ด ปี แคทเธอรีนก็ถูกจับแต่งงานกับเซอร์เอ็ดเวิร์ดโบโร ซึ่งอายุอานามใกล้เคียงกัน หน้าที่การงานดี แถมยังอนาคตไกล เป็นทายาทของบารอนแห่งโบโร แต่ว่าปรากฏแต่งงานกันได้แค่ สี่ ปี สามีของแคทเธอรีนก็เสียชีวิต หลังจากตกผู้ม่าย แคทเธอรีนก็ไปอาศัยอยู่กับญาติในเขตเวสต์มอร์แลนด์ ซึ่งปัจจุบันคือเมืองคัมเบรีย แล้วแคทเธอรีนก็ได้เจอกับสามีคนที่สองของเธอ นั่นก็คือ จอห์นเนวิล บารอนแห่งลาติเมอร์ ถ้ายังจำตอนต้นๆคลิปได้ หลายๆคนอาจจะคุ้นๆกับนามสกุลเนวิลนะคะ เพราะว่าแคทเธอรีนเองอ่ะก็สืบเชื้อสายมาจากตระกูลเนวิลเหมือนกัน และตระกูลนี้เป็นขุนนางสำคัญในอังกฤษด้วย ตัวบารอนแห่งลาติเมอร์เนี่ย ถ้านับไปแล้วก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องของพ่อแคทเธอรีนนั่นเอง อายุอานามของลอร์ดลาติเมอร์เนี่ยคือเป็นพ่อของแคทเธอรีนได้เลย คือในขณะที่แคทเธอรีนเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสอง ปี จอห์นเนวิลเนี่ยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้ว แล้วก็เป็นม่ายมาแล้วถึงสองครั้ง มีลูกติดมาอีกสองคน ถ้าดูเผินๆก็เหมือนกับว่าแคทเธอรีนน่ะยอมแต่งงานกับคนแก่เพื่อที่จะได้เป็นบารอนเนสแห่งลาติเมอร์ มีเกียรติมีเงิน แต่ว่านักประวัติศาสตร์ที่ศึกษาชีวิตส่วนตัวของแคทเธอรีนก็พบว่าแคทเธอรีนกับจอห์นเนี่ยน่าจะรักกันมากจริงๆ แคทเธอรีนเป็นแม่บ้านที่ดีของจอห์น ส่วนจอห์นก็เป็นสามีที่ดูแลภรรยาดูแลลูกทั้งสองคนเป็นอย่างดี ตอนที่แคทเธอรีนเสียชีวิตเขาก็เจอว่าแคทเธอรีนน่ะยังเก็บหนังสือที่จอห์นให้ไว้อยู่กับตัวอยู่เลย คือถ้าไม่รักกันจริงก็คงไม่เก็บของที่ระลึกของกันและกันไว้นานขนาดนั้นน่ะ ในตอนที่แคทเธอรีนอยู่กับจอห์นเนวิลเนี่ยมันก็เกิดเหตุขึ้นมาอย่างหนึ่งคือมันมีกลุ่มคาทอลิกหัวรุนแรงก่อกบฏขึ้นมา แล้วกลุ่มกบฏเนี่ยก็เดินทางไปตามบ้านขุนนางในภาคเหนือต่างๆเพื่อระดมทุนไปใช้จ่ายในการก่อกบฏ หนึ่งในขุนนางที่กบฏมาเรียรัยก็คือจอห์นเนวิลลอร์ดลาติเมอร์เนี่ยแหละ เพราะว่าจอห์นก็เป็นแคทอลิกเนาะ แต่ว่าจอห์นปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือ เพราะว่าถ้าช่วยก็เท่ากับกบฏ พอเจรจาไม่สำเร็จเนี่ยกลุ่มกบฏก็เลยจับตัวจอห์นไปเลย ช่วงนี้แคทเธอรีนก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพแล้วก็ความเด็ดเดี่ยวในการเป็นผู้นำครอบครัว เธอก็ต้องดูแลบ้านแล้วก็ลูกๆของจอห์น ในขณะที่จอห์นเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้โดนจับไปแล้วนะคะ เรื่องราวในช่วงนี้ของชีวิตแคทเธอรีนเนี่ยมันก็มีเงื่อนงำอยู่นิดนึง เพราะว่าก็มีคนหลายคนที่สงสัยว่าลอร์ดลาติเมอร์อาจจะไม่ได้ถูกจับตัวไป โดยที่ไม่เต็มใจ คืออาจจะเป็นแค่การจัดฉาก คือคนเขาก็คิดว่าจริงๆลอร์ดลาติเมอร์อยากช่วยฝ่ายกบฏแหละ แต่ก็ไม่อยากที่จะถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ ก็เลย ตามฝ่ายกบฏไปแล้วก็จัดฉากขึ้นมาว่าตัวเองอ่ะถูกลักพาตัว แต่จริงๆตัวเองอ่ะให้การสนับสนุนกบฏมาโดยตลอดนี่แหละ นักประวัติศาสตร์บางกลุ่มก็บอกว่าแคทเธอรีนเนี่ยถึงกับต้องวิ่งเต้นให้ญาติๆตัวเองที่เป็นโปรเตสแตนต์อ่ะเข้ามาช่วยแทรกแซงช่วยเหลืออยู่เยอะกว่าที่ลอร์ดลาติเมอร์จะพ้นมลทิน แต่ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไงก็ตาม ครอบครัวของแคทเธอรีนที่อยู่ทางเหนือก็อยู่ยากแหละ ทางครอบครัวก็เลยพากันย้ายมาอยู่ที่ลอนดอน ซึ่งลอร์ดลาติเมอร์ก็ได้งานเป็นเจ้าหน้าที่ในสภา ส่วนแคทเธอรีนก็มี connection อยู่คือมีน้องชายเป็นมาควิสแห่งนอร์ทแฮมป์ตัน แล้วน้องสาวเป็นเคาน์เทสแห่งเพมโบรก ก็เลยมาอยู่กับน้องๆ ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ลอร์ดลาติเมอร์ก็ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตลง แคทเธอรีนก็เลยต้องเริ่มหางานทำเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็เลี้ยงดูลูกติดจากลอร์ดลาติเมอร์ด้วย เธอได้งานเป็นนางกำนัลของ Lady Mary Tudor เพราะว่าแม่ของเธอเป็นคนสนิทของพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอน ซึ่งเป็นแม่ของ Lady Mary อะเนาะ ในช่วงนี้แหละที่เธอมีโอกาสได้เจอกับกษัตริย์เฮนรี่ที่แปด แคทเธอรีนตอนนี้อายุประมาณ สามสิบ ปี เป็นม่ายมาแล้วสองครั้ง แต่ก็ยังถือว่าเป็นสาวฮอตคนหนึ่งในราชสำนัก เพราะว่านอกจากเธอจะได้รับความสนใจจากกษัตริย์เฮนรี่ที่แปดแล้ว เธอก็ยังเป็นที่หมายปองของโทมัสซีมัวร์ พี่ชายของอดีตพระราชินีเจนซีมัวร์ด้วย คือว่ากันว่าแคทเธอรีนกับโทมัสอะชอบกันมาก่อน แล้วก็มีทีท่าว่าจะแต่งงานกันอยู่แล้ว แต่ว่าพอกษัตริย์เฮนรี่ที่แปดหันมาสนใจแคทเธอรีนแล้วก็ขอเธอแต่งงาน แคทเธอรีนก็เลือกที่จะแต่งงานกับกษัตริย์ เพราะว่าเธอถือว่ามันเป็นหน้าที่แล้วแบบ คือเธอถือว่ามันเป็นโอกาสที่จะมี Impact ต่อสังคมอังกฤษได้เยอะ ส่วนโทมัสซีมัวร์ผู้เป็นศัตรูหัวใจของกษัตริย์เนี่ยก็ถูกส่งไปทำงานที่บรัสเซลส์เพื่อให้พ้นหูพ้นตากษัตริย์กับพระราชินีไป เนื่องจากกษัตริย์เฮนรี่สามารถที่จะรวบรวมไอร์แลนด์แล้วก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์แห่งไอร์แลนด์ได้ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง แคทเธอรีนซึ่งมาแต่งงานกับกษัตริย์เฮนรี่ในเดือนกรกฎาคม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็เลยได้รับตำแหน่งราชินีแห่งไอร์แลนด์พ่วงไปด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นราชินีคนแรกของอังกฤษเลยที่ได้รับตำแหน่งราชินีแห่งไอร์แลนด์ หลังจากแต่งงานได้ไม่นานอ่ะ กษัตริย์เฮนรี่ก็เริ่มกลับไปทำกิจกรรมที่ทรงโปรดมาตั้งแต่ยังหนุ่มๆ ตั้งแต่สมัยยังแต่งงานกับแคทเธอรีนแห่งอารากอนเลย นั่นก็คือการไปรบกับฝรั่งเศสนั่นเอง คืออังกฤษอ่ะถูกล้อมไว้ด้วยสองประเทศ คือทางเหนือมีสกอตแลนด์ ซึ่งพรมแดนติดกันอยู่เกาะเดียวกัน ส่วนทางใต้อ่ะมีฝรั่งเศส ซึ่งมีช่องแคบอังกฤษคั่นอยู่ แน่นอนว่าอังกฤษกับสกอตแลนด์ซึ่งอยู่เกาะเดียวกันเนี่ยมันต้องมีทะเลาะกันแย่งดินแดนกันตลอดอยู่แล้ว กษัตริย์เฮนรี่ในช่วงปี หนึ่งพั พันห้าร้อยสี่สิบ บวกลบเนี่ยก็มีลูกชายโสดแล้วหนึ่งคือเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด และแน่นอนว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะต้องขึ้นเป็นกษัตริย์อังกฤษองค์ต่อไปเพราะมีลูกชายคนเดียวตอนนี้ ส่วนสกอตแลนด์ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีสมเด็จพระราชินีนาถแมรี่ซึ่งเป็นทารกแล้วก็โสดอยู่อีกหนึ่งกษัตริย์เฮนรี่ก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดได้แต่งงานกับพระนางแมรี่แห่งสกอตเนี่ยในรุ่นลูกของทั้งคู่อังกฤษและสกอตแลนด์เนี่ยมันก็น่าจะมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองของรัชทายาทของทั้งคู่ได้ในช่วงแรกๆทางสกอตแลนด์ก็ดูจะเป็นใจกับแผนนี้อยู่แต่เอาไปเอามาปรากฏว่าสกอตแลนด์ทำท่าจะเปลี่ยนใจกษัตริย์เฮนรี่ก็เลยยกทัพไปข่มขวัญสกอตแลนด์ประมาณว่าถ้าแกเปลี่ยนใจนะแกเจอดีแน่ทางสกอตแลนด์ก็เลยหันไปสร้างพันธมิตรกับทางฝรั่งเศสแล้วก็ท้าทายอังกฤษนิดนึงประมาณว่าอังกฤษมาตีสกอตแลนด์ที่อยู่ทางเหนือสิแล้วระวังดีๆนะจ๊ะทางใต้ฝรั่งเศสก็จะรอเล่นงานเธออยู่ กษัตริย์เฮนรี่ก็ไม่รอช้ารีบไปสร้างพันธมิตรกับสมเด็จพระจักรพรรดิชาลส์ที่ห้าแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยกทัพไปตีเมืองโบโลนเพื่อจัดการกับฝรั่งเศสทันที ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคืออ่ามันเกิดขึ้นในช่วงที่แคทเธอรีนขึ้นเป็นราชินีแห่งอังกฤษและแน่นอนว่าเมื่อเกิดสงครามมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นก็ต้องมีการเก็บภาษีเพิ่มประชาชนที่เอาจริงๆก็ไม่ได้แคร์มากว่าแบบมันจะมีกี่ประเทศหรือว่ามันจะมีใครเป็นกษัตริย์ไม่เป็นกษัตริย์อย่างเงี้ยคือแค่อยากมีกินไปวันๆประชาชนก็ย่อมไม่พอใจแคทเธอรีนซึ่งเป็นพระราชินีก็เลยได้รับโจทย์ยากในการทำให้ประชาชนอะ แบบไม่ต่อต้านกษัตริย์แล้วก็ ยินดีที่จะจ่ายภาษีเพื่อให้กษัตริย์ไปรบ สิ่งที่แคทเธอรีนทำก็คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาเป็นเครื่องมือ เธอได้แปลบทกวีทางศาสนาจำนวนหนึ่ง ซึ่งหลายๆบทอ่ะก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการส่งกษัตริย์ไปออกรบ การเตรียมพร้อมของทหารที่จะออกรบ สวดอ้อนวอนขอพรให้กษัตริย์มีชัยชนะ อะไรทำนองเนี้ย แล้วก็ตีพิมพ์ออกไปให้ชาวบ้านได้อ่าน ได้เอาไปใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา ผลงานตีพิมพ์ของแคทเธอรีน พาร์ชิ้นเนี้ยอยู่ยงคงกระพันมาจนถึงยุคของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่งเลยทีเดียว ในช่วงที่กษัตริย์เฮนรี่ไปออกรบ แคทเธอรีน พาร์ก็รับหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ด้วย แล้วคือแคทเธอรีนไม่ได้มาเล่นๆน่ะ ในช่วงที่แคทเธอรีนเป็นผู้สำเร็จราชการ เธอก็บริหารประเทศจริงๆ มีการออกพระราชกิจจานุเบกษา ประชุมสภา การป้องกันชายแดนทางเหนือของอังกฤษ แล้วก็ต้องคอยเรี่ยไรเงินเพื่อไปบำรุงกองทัพให้กษัตริย์เฮนรี่ด้วย นอกจากงานนอกบ้านแล้ว งานในบ้านแคทเธอรีนก็ต้องทำไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แน่นอนว่าการเป็นพระราชินีคือไม่ต้องมากวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวแล้ว แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือการดูแลลูกๆของกษัตริย์ให้อยู่ดีกินดี ได้รับการศึกษาที่ดีให้ทุกคนเติบโตขึ้นมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่มีคุณภาพของประเทศ และเนื่องจากแคทเธอรีนเป็นคนที่แบบมีความเป็นแม่สูงอะสิ่งที่เธอทำก็เลยยิ่งไปกว่านั้นอีก นั่นก็คือการทำให้ลูกๆของกษัตริย์เฮนรี่ที่แปด ซึ่งแม่โดนประหารมั่ง โดนทิ้งมั่ง ป่วยตายมั่ง ได้มีแม่เป็นตัวเป็นตนกับเขาสักที กับ Lady Mary ลูกสาวของแคทเธอรีนแห่งอารากอนเนี่ยแคทเธอรีนจะสนิทด้วยเป็นพิเศษเพราะว่าอายุเขาใกล้เคียงกันห่างกันแค่ประมาณห้าปี แล้วเขาก็มีความสนใจที่ตรงกันเช่นเป็นคนชอบเรื่องแบบเสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นเครื่องประดับแล้วแคทเธอรีนพาเองก็เคยเป็นนางกำนัลของของแม่ของ Lady Mary ด้วยแล้วก็เคยเป็นนางกำนัลของ Lady Mary เองด้วยส่วนกับ Lady Elizabeth ซึ่งเป็นลูกสาวของแอนโบลีนน่ะ แคทเธอรีนก็คือแบบเป็นไอดอลของอลิซาเบธเลยนักประวัติศาสตร์หลายคนก็มองว่าการที่แบบอลิซาเบธขึ้นมาครองราชย์แล้วก็มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีสไตล์ในการปกครองแบบหนึ่งเนี่ยไอ้สไตล์ที่ว่านั้นน่ะก็คือเรียนรู้มาจากแคทเธอรีนพาตอนที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนนั่นแหละ ส่วนเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดแคทเธอรีนก็ดูแลเป็นอย่างดีแต่แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดมากเพราะว่าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดก็ต้องไปเรียนแล้วก็ไปดูแลราชสำนักของตัวเองอยู่ที่ลัดโลตามธรรมเนียม หนังสือหรือว่าซีรีส์เกี่ยวกับราชวงศ์ทิวดอร์บางเรื่องอาจจะชอบ present ว่าแคทเธอรีนกับเลดี้แมรี่ไม่ถูกกันเพราะว่าแคทเธอรีนเป็นโปรเตสแตนต์ส่วนแมรี่เป็นแคทอลิกแต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์จริงๆอ่ะบ่งชี้ว่าสองคนนี้สนิทกันมากแล้วก็ตอนที่กษัตริย์เฮนรี่ยังอยู่เนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยสนิทแบบแลกกระเป๋าตังค์กันใช้ได้เลยอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดแบบเปรียบเปรยด้วยคือสองคนนี้เขาแลกกระเป๋าสตางค์ใช้เงินกระเป๋าตังค์เดียวกันจริงๆสิ่งที่แคทเธอรีนทำซึ่งมีผลต่อประวัติศาสตร์อังกฤษเป็นอย่างมากก็คือการเกลี้ยกล่อมให้กษัตริย์เฮนรี่ที่แปดมอบสถานะรัชทายาทให้กับเลดี้แมรี่แล้วก็เลดี้อลิซาเบธ คือตอนแรกอะเลดี้แมรี่กับเลดี้อลิซาเบธคืออยู่ในสถานะลูกเมียน้อยเลยคือทุกคนรู้ว่าเป็นลูกของกษัตริย์แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นครองราชย์แม้แต่ คำนำหน้าชื่อว่าเจ้าหญิงก็ยังไม่มีสิทธิ์ใช้แต่ด้วยความที่กษัตริย์เฮนรี่รักเมียเชื่อฟังเมียพระองค์ก็เลยเขียนพินัยกรรมขึ้นมาว่า รัชทายาทของพระองค์เนี่ยเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดจะเป็นอันดับที่หนึ่ง และถ้าเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดสิ้นพระชนม์โดยไม่มีรัชทายาทเลดี้แมรี่ก็จะเป็นรัชทายาทอันดับสอง และอลิซาเบธก็จะเป็นรัชทายาทอันดับสามและถ้าทั้งสามคนนี้ไม่มีทายาทก็ให้ไปดูชั้นหลานของเจ้าหญิงแมรี่โรสต่อไปนอกจากนี้ยังใจดีเขียนพินัยกรรมไว้อีกว่าพอพระองค์สิ้นพระชนม์ไปแล้วแคทเธอรีนซึ่งจะกลายมาเป็นมเหสีม่ายของกษัตริย์จะได้รับเงินปี เจ็ดพัน ปอนด์แล้วก็จะต้องได้รับเกียรติในฐานะราชินีของอังกฤษเหมือนสมัยที่กษัตริย์เฮนรี่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยชีวิตดีไม่มีความตื่นเต้นก็ไม่ใช่ชีวิตของราชินีของกษัตริย์เฮนรี่ที่แปดเนาะ
แต่ถ้า
แคทเธอรีนเนี่ยก็เลยต้องมีเรื่องให้ตื่นเต้นหวาดเสียวบ้างในชีวิตคือหลังจากเป็นราชินีมาได้สักระยะมันก็เริ่มมีข่าวว่ากษัตริย์เฮนรี่อ่ะหันมาสนใจเพื่อนสนิทของแคทเธอรีนพาที่ชื่อว่าแคทเธอรีนวิลโลบีและในช่วงนั้นอ่ะมันก็เริ่มมีคนร้องเรียนเรื่องความเชื่อศาสนาของแคทเธอรีนพาต่อกษัตริย์ด้วยจนถึงขนาดว่ากษัตริย์เฮนรี่อ่ะออกหมายจับแคทเธอรีนแหละแต่ว่าแคทเธอรีนอ่ะ รู้ทันก่อนก็เลยรีบไปเข้าเฝ้ากษัตริย์เลยแล้วก็เอาตัวรอดออกมาได้ด้วยการบอกว่า เธอแสดงความคิดเห็นทางศาสนาที่ไม่ตรงกับกษัตริย์ เพื่อที่จะให้กษัตริย์มีเรื่องแบบไปขบคิดจะได้แบบมาเถียงกัน แล้วก็จะได้ลืมความเจ็บปวดจากแผลที่ขา แล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างให้ชาวอังกฤษเห็นด้วยว่า ไม่ว่าผู้หญิงนั้นจะเก่งกล้ากากั่นแค่ไหน ก็ไม่เก่งไปกว่าสามีตัวเองได้หรอก พอกษัตริย์เฮนรี่ได้ฟังก็แบบเออคอยตามนะ ก็พออกพอใจกับคำอธิบายของแคทเธอรีน รอบนี้ก็เลยรอดไป และหลังจากนั้นไม่นานกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด ก็สิ้นพระชนม์ลงในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และอีก สี่ เดือนต่อมาแคทเธอรีนก็ได้แต่งงานอีกครั้งกับหวานใจคนเดิมก็คือโทมัสซีมัวร์ ซึ่งตอนนี้นอกจากจะมีศักดิ์เป็นลุงของกษัตริย์ Edward VI แล้ว ยังได้รับยศบารอนแห่งซุดลีด้วย ตอนนี้แหละที่ความสัมพันธ์ระหว่างแคทเธอรีนกับลูกเลี้ยงเริ่มสั่นคลอนเล็กน้อย เพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะมเหสีม่ายของกษัตริย์จะแต่งงานได้ ก็ต่อเมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตจากกษัตริย์พระองค์ใหม่ก่อน แต่แคทเธอรีนกับโทมัสคือใจเร็วด่วนได้แอบไปแต่งงานกันแบบลับๆ กว่าทุกคนจะรู้ว่าสองคนนี้แต่งงานกันก็ผ่านไปหลายเดือนและกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดกับเลดี้แมรี่ก็เลยไม่พอใจ แต่ว่าถึงจะไม่พอใจยังไงความสัมพันธ์ระหว่างแคทเธอรีนกับลูกๆหลานๆของกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด ก็คงจะไม่แย่เกินไปนัก เพราะว่าแคทเธอรีนก็มีโอกาสได้พาเลดี้อลิซาเบธแล้วก็เลดี้ Jane Gray ซึ่งอลิซาเบธคือลูกสาวกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด เนาะ Jane Gray คือหลานสายของเจ้าหญิงแมรี่โรส อ่ะ แคทเธอรีนก็พาทั้งสองคนเนี่ยมาอยู่ที่ปราสาทซุดลี่ด้วยกัน ก็สอนทั้งสองคนตามแนวทางการศึกษาแบบโปรเตสแตนต์ ในต้นปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด แคทเธอรีนได้ตั้งครรภ์เป็นครั้งแรก หลังจากที่แต่งงานมาแล้วเป็นรอบที่สี่ แล้วผู้หญิงในยุคกลางอ่ะ ก็เวลาเขาตั้งครรภ์เขาก็จะเริ่มมีการเก็บตัวไม่ออกไปสุงสิงกับคนข้างนอก ไม่ปาร์ตี้อย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยก็เริ่มมีข่าวว่าโทมัสซีมัวร์สามีของแคทเธอรีน เริ่มหันไปสนใจเลดี้อลิซาเบธถึงขนาดที่วางแผนว่าจะแต่งงานกัน แต่คืออันเนี้ยถ้าไปอ่านใน บันทึกของ คนร่วมสมัยเช่นแคทแอชลีย์ซึ่งเป็นคนสนิทของเลดี้อลิซาเบธเนี่ย ก็จะพบว่าเขาบอกว่าจริงๆอ่ะตอนที่แคทเธอรีนเนี่ยยังแต่งงานกับกษัตริย์อยู่อ่ะโทมัสซีมัวร์ก็เริ่มวางแผนแล้วว่าอยากจะแต่งงานกับเลดี้อลิซาเบธเพื่อเพิ่มอำนาจให้กับตัวเอง ทีนี้พอเมียท้องโทมัสซีมัวร์ก็ได้โอกาสเลย ตอนนี้เลดี้อลิซาเบธเนี่ยอยู่ในบ้านของตัวเองด้วย ก็เริ่มมีการแบบจีบ มีการไปพูดจาอยู่ด้วยกันสองต่อสอง เขาก็มีบันทึกไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยแคทเธอรีนเดินๆอยู่ในปราสาทเนี่ยเปิดประตูเข้าไปในห้องก็ไปเจอสามีของตัวเองกับเลดี้อลิซาเบธเนี่ยกำลังตระกองกอดกันอยู่ ก็เลยทำให้แคทเธอรีนอ่ะส่งเลดี้อลิซาเบธไปอยู่ที่อื่นไม่ให้อยู่บ้านของตัวเองแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้สามีกับเลดี้อลิซาเบธเนี่ยเป็นชู้กัน และในวันที่ ห้า กันยายน ปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด แคทเธอรีนก็ได้เสียชีวิตลงจากการให้กำเนิดบุตรสาวคนแรกแล้วก็คนเดียว ที่ชื่อว่า Lady Mary Seymour งานศพของแคทเธอรีนเนี่ยเป็นงานศพสไตล์โปรเตสแตนต์งานแรกในประเทศอังกฤษเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของราชินีองค์สุดท้ายของกษัตริย์เฮนรี่ที่ แปด ซึ่งมีโอกาสได้ใช้ชีวิตต่อไปหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ และเธอยังเป็นราชินีที่แต่งงานบ่อยครั้งที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษด้วย ใครที่มีข้อมูลอยากจะเสริมหรือว่ามีเรื่องที่อยากให้เล่าต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องราวของสตรีในประวัติศาสตร์โลกคนอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ